สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอูนำไชยเด้อครับผม อูนำไชยกะมาทงไฮ่ทงนาเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ คลิปนี้ครับผมสิมานำเสนอแนวทางตัวเลข เลขดับแม่ FC ใจดีเด้อครับท่านผู้ชม กะเพิ่นเข้ามา หลายงวดแล้วเด้อครับท่านผู้ชม กะเป็น ดับบนนี่เพิ่นเข้ามา เอาอยู่สิบงวดครับ ดับล่างตัวกลับเล่นได้เพิ่นเอาอยู่สิบแปดงวดครับท่านผู้ชมอูนำไชยจะลงพาดหัวข้อไปเลยครับท่านผู้ชมกะ สิบแปดงวดที่เอาอยู่เนาะครับ เดี๋ยวอูนำไชยกะ ตามต่อยท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับนี่มาถึงบนถึงล่างเลยครับเลขดับแม่ FC ใจดีหวังว่าทุกท่านกะคงจำได้เนาะครับ ก่อนอื่นครับอูนำไชยกะขอบคุณเลขดับแม่ FC ใจดีเด้อครับ ที่ส่งแนวทางตัวเลขให้อูนำไชยครับ มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านเด้อครับผม ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับที่เป็นกำลังแรงใจมาบอกแนะนำเนาะครับผมก็มีกำลังแรงใจขึ้นเรื่อยๆครับท่านผู้ชมต้องขอบคุณ คุณทุกท่านเด้อครับผมที่มาเป็นกำลังแรงใจผมครับผมก็สิปรับปรุงพัฒนา เพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆครับท่านผู้ชมโทรศัพท์อ่าเครื่อง ใหม่ซื้อมาเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นเครื่องโทรครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมสมัคร ไอ ดี ไลน์ อ่าใส่เบอร์ท่านผู้ชมที่มีเลขเด็ดเลขดัง คอยเข้ามาในไลน์อูนำไชยก็ได้ครับ จังบ่ได้อ่ายุ่งยากเนาะครับ จาก แม่น้ำเชียกับพ่อเก่ามาเชียจะได้แยกมาเฮ็ดเป็นส่วนตัวครับผมลองฝึกหัดเป็นตัวของตัวเองลองเบิ่งครับ ก็ จะได้สู้อย่างเต็มที่ครับท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันครับ อูนำไชยก็ มานำเสนอแนวทางตัวเลข เปลี่ยนหม่อง ไปเรื่อยๆครับแตะกี้อยู่เถียงนาหลังบ้านแม่น้ำเชียเนาะครับ อูนำไชยก็รู้สึกแบบเอ่อแบบอยู่หม้องเก่าครับท่านผู้ชม ย้านท่านผู้ชมเบื่อครับ ผมก็เลยพามา หน้าเทิงครับหน้า พ่อใหญ่แม่ใหญ่แหละครับนี่แหละครับ เบิ่งป่าอ้อยเริ่มเขียวขึ้นสวยงามทุกมื้อนะครับท่านผู้ชม ก็เหมือนกับกำลังแรงใจที่ท่านผู้ชมให้มาให้อูนำไชยแหละครับ โอ้สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมบ่มีท่านผู้ชมนี่ อูนำไชยคงบ่มีมื้อนี้ครับ เอาครับรอก่อนนะครับแอดแสงเดือนครับเลขอ่า เลขสิบหน่วยล่างเพิ่นมาแล้วครับ รอเลข อ่าบนเก้าสุดแล้วก็เลขแต้มครับท่านผู้ชมนี่แหละครับฝากติดตามตามต้อยผมไม่ได้ครับสอสนามบินน้ำหลักร้อยใจเย็นครับท่านผู้ชมมาแน่ๆครับ ของแท้แน่นอนครับ เอฟ ซี ใจดีส่งมาให้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคัน อูเดชโทรศัพท์มาบ่เกินมืออื่นมือฮื้อครับท่านผู้ชมมาแน่ๆครับโทรศัพท์ครับ ผมจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ถ้าท่านผู้ชมสนใจก็ add ไลน์ add อ่าเบอร์โทรมาหาผมได้ครับถ้ามีที่เด็ดที่ดังนะครับผมฝากให้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยครับ นี่แหละครับ เลขดับแม่ FC ใจดีเนาะครับ ตามต่อกันครับท่านผู้ชม หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งวดเก่านะครับท่านผู้ชมเพิ่นเอาอยู่ครับ เดี๋ยวผมเอาให้เบิ้งเลยครับ นี่ครับเอาดับบนก่อนเนาะครับท่านผู้ชม ขออนุญาตด้วยครับที่บอก ผิดบกพร่องหม่องใดเนาะครับนี่แหละครับ เลขดับแม่ FC ใจดีครับท่านผู้ชม ครับดับบนครับนี่ครับบ่มีสามหกเนาะครับท่านผู้ชมที่ว่าเอาอยู่ครับผม นี่แหละครับรอดครับผม ต่อไปครับดับล่างตัวกลับเล่นได้ครับล่างอย่างเดียวบ่มีขึ้นบนเด้อครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ บ่มีแปดเจ็ดเนาะครับ โอ้ขอโทษขออภัยครับท่านผู้ชม บ่มีอ่า สามหกเนาะครับ นี่ครับ ไม่มีสามหกครับแปดเจ็ดขึ้นบนถือว่าเอาอยู่ครับเพราะว่าอันนี้เป็น เป็นบนเนาะครับบ่มีแปดเจ็ดครับท่านผู้ชม ก็บอกติดๆขัดๆผิดหม่องใดก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับผม นี่แหละครับ เอาเห็นกันชัดๆแล้วเนาะครับท่านผู้ชม เลขดับแม่ FC ใจดีครับ นี่แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ อูน้ำใช่กะ เพิ่งฝึกหัดครับผมเบิ่งสูตร หัดวิธีเรียนสูตรมาครับผม รู้สึกกะ จำสูตรมาหลายลังเทียครับคิดหลายแน่ครับแต่ก็จะปรับปรุงพัฒนา ให้ท่านผู้ชมเห็นให้ได้ครับว่าผมก็มีศักยภาพสู่เพื่อท่านผู้ชมเหมือนกันครับ นี่แหละครับ เอาไปเบิ่งทางงวดแม่กันครับท่านผู้ชม เอาดับบนก่อนนะครับ ดับบนครับผม สถิติงวดที่สิบครับที่เอาอยู่ครับ มี สี่เจ็ด เจ็ดสี่ สามแปด แปดสาม สองเก้า เก้าสอง หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หกห้าครับท่านผู้ชม นี่แหละครับแนวทางตัวเลขเลขบนหนาลงทุนหรือเลขดับแม่ FC เนาะครับ สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สถิติงวดที่สิบด้วยครับท่านผู้ชม เพิ่นเอาอยู่ครับนี่แหละครับ ถือว่าแม่นขนาดครับท่านผู้ชม สุดยอดครับ เหล็กลายหางพร้อมครับเอาอยู่พร้อมครับ เอามาเบิ่งทางรับ ลางกันนะครับท่านผู้ชม ตัวกลับเล่นได้ครับ มี สี่เก้า เก้าสี่ ห้าสอง หกห้า เจ็ดแปด แปดหนึ่ง ศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์ สองสามครับ สถิติงวดที่สิบแปดครับท่านผู้ชม นี่ครับแคปหน้าจอ เอากันได้เลยครับเลขบ่หนาลงทุนลดต้นทุนท่านผู้ชม ทางช่องทุกท่านเนาะครับนี่แหละครับ ก็ให้ทุกท่านดวงดีสุขภาพแข็งแรงไปนำกันเด้อครับผม นี่แหละครับที่เขามากดไลค์กดแชร์ให้ผมครับ ผมกะที่สู้ไป ให้ถึงที่สุดครับท่านผู้ชมนี่คืออาชีพหลักของผมแล้วครับ นี่แหละครับ เอา ค่อยๆเป็นไปเนาะครับท่านผู้ชม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับ อีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม <laughs> ดีใจแฮงครับที่ท่านผู้ชมเขามา อ่าบอกสอน สอนแนะนำวิธีนั้นวิธีนี้เนาะครับ สุดยอดอีหลีครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ เอาเห็นกันคักๆแล้วเนาะครับ ดับบนกับดับล่างครับ แคปหน้าจอเอากันได้เลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ สองแผ่นติดกันครับ ดับบนกับดับล่างครับ อันนี้ดับบนงวดที่สิบครับ ที่เอาอยู่ อันนี้งวดที่สิบแปดครับที่เอาอยู่ดับล่างครับผมตัวกับเล่นได้ครับ ถือว่าเดินดีสุดยอดครับเลขดับแม่ FC ครับผม นี่แหละครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปอูนำไชยจะโทรหาเซียนที่เพิ่นเขานะครับ คนที่บ่เขาอูนำไชยก็ตามเหมือนเดิมครับ เลขบ่แน่นอนนะครับท่านผู้ชม มีเขามีหลุดได้ครับ เอาครับท้ายคลิปนี้ครับผมอูนำไชยก็ ขอบคุณ เลขดับแม่ FC ใจดีนะครับที่ส่งแนวทางตัวเลขให้อูนำไชยครับผมก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ที่เป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์สู้ๆไปกัน ครับผม ก็อวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงครับ ร่ำๆรวยๆนำกันเด้อครับผม คลิปนี้อาจจะเว้าติดๆขัดๆจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับท่านผู้ชมดีใจแรงครับที่ท่านผู้ชมเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็บอกสอนอูนำไชยเนาะครับ นี่แหละครับบอกพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่แล้วดีใจขนาดครับแต่ละคนเนาะครับเอา ท้ายคลิปนี้ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผมสวัสดีครับ